สวัสดีค่ะ ใกล้จะถึงวันขึ้นปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ อีกวันสองวันเนี้ยเราก็จะได้ใช้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันแล้ว สุขภาพร่างกายของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ ปีที่ผ่านมา หรือวางแผนในปีต่อไปเป็นยังไง ใครเคยมีอาการแบบนี้เหมือนกันบ้างคะ ท้องผูกบ้าง ท้องเสียบ้าง อารมณ์ก็แปรปรวน เดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวนู่นนี่นั่น อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องวัยทองนะคะ คือเป็นอารมณ์ประเภทแบบหงุดหงิดอะ กังวลอะ นอนไม่หลับ บางครั้งก็เสื่องซึม บางครั้งก็เป็นภูมิแพ้ ถ้าเกิดคุณมีอาการแบบนี้นะคะ นี่เลย สันนิษฐานว่าระบบประสาทอัตโนมัติของคุณอาจจะกำลังทำงานผิดปกติ แต่วันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามีนั่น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 หนังสือที่จะมานำเสนอค่ะ หนังสือชื่อว่าฟื้นฟูระบบประสาทอัตโนมัติด้วยตนเอง ขอย้ำว่าด้วยตนเองนะคะ เพราะว่า เอ่อ หนังสือที่เราเลือกมาเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เอามาใช้กับตัวเองมากกว่าที่จะไปพึ่งหมอหรือพึ่งยาอย่างเดียวนะคะ เล่มนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตปรับพฤติกรรม แก้ปัญหาระบบลำไส้ ปัญหาด้านอารมณ์ เสื่องซึม เครียด นอนไม่หลับ กังวล ประหม่า หงุดหงิด ท้องผูก ภูมิแพ้ และอื่นๆ และอื่นๆ โอ้โห น่าจะมีอีกเยอะ ผู้เขียนนะคะ คือนายแพทย์ฮิโรยุกิ โคบายาชิ เขาท่านเนี้ย ท่านเนี้ยเป็นนัก ประสาทวิทยาที่แบบมีชื่อเสียงดังของญี่ปุ่นเลยอะค่ะ ก็ทำการรักษาคนไข้แล้วก็วิจงวิจัยออกมาเนี่ย ก็ทำเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ทีนี้เราพูดถึงระบบประสาทอัตโนมัติ แล้วบางคนก็อาจจะงงๆว่ามันคืออะไรวะ ไม่เห็นเคยแบบคุ้นหูเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยเป็นระบบที่แบบเขาทำงานอัตโนมัตินั่นแหละ พูดถึงคือเราไม่สามารถที่จะมาควบคุมเขาได้ เขาจะทำงานโดยระบบเส้นประสาทของในร่างกายของเราเอง เพราะฉะนั้นก็คือเราไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตที่ไม่เสถียรหรือไม่สมดุลเนี่ยจะส่งผลต่อเขาด้วยการทำให้เกิดโรคต่างๆที่เราพูดถึงให้ฟังตั้งแต่แรกอะค่ะ ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับระบบประสาทอัตโนมัติที่ว่านี้เนาะ คือถึงแม้ว่าเราจะไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้ แต่เราสามารถ สร้างสถานการณ์หรือสร้างหรือดูแลสุขภาพเราเพื่อเอื้อให้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานได้อย่างปกติได้ นี้เรามาทำความเข้าใจก่อน ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ย เอ่อ อย่างที่บอกค่ะ คือเราไม่สามารถไปยุ่งกับเขาได้ แต่มันเป็น ถ้าพูด พูดแบบอย่างเงี้ยอาจจะงงนะว่ามันคือระบบอะไร ถ้าพูดให้ง่ายๆก็คือเป็น เป็นระบบหายใจ ระบบเผาผลาญในร่างกาย หรือแม้แต่ระบบปรับอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะ มันคือระบบอันนี้ ซึ่งระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สอง สองส่วนย่อย ก็คือ ซิมพาเทติก กับ พาราซิมพาเทติก ถ้าใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์ หรือว่าเรียน ทางมัธยมสายวิทย์เนี่ยอาจจะต้องเคยได้ยินมาบ้างแล้ว sympathetic กับ parasympathetic นะคะ sympathetic เนี่ยพูดง่ายๆคือมันเหมือนถ้าเป็นขับรถก็คือเป็นระบบเร่ง ส่วน parasympathetic เนี่ยก็จะเป็นระบบผ่อน คือทั้งสองอย่างเนี่ยการจะขับเคลื่อนรถไปอ่ะมันเร่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันผ่อนอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะถ้าเราเร่งอย่างเดียวเนี่ยคิดดูสินะว่าเราตึงเราเขม็งเกลียวมากเลยอะระบบในร่างกายเราเนี่ยเลือดก็จะสูบฉีดแบบรุนแรงหัวใจเต้นแรงมากๆ ถ้าเราไม่ผ่อนเลยโอกาสที่จะความดันโลหิตสูง โอกาสที่จะเป็นโรคต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันมีมากมาย แต่ถ้าเราผ่อนเกินไปมันก็จะแบบโอ้ซึมเศร้าง่วงเหงาหาวนอน มันก็ไม่มีพลังชีวิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทั้งสองระบบมันจะต้องไปควบคู่กัน แต่ยังไงที่จะเสถียรเนี่ยเราต้องกลับมาดูแลตัวเราเองด้วย ถึงแม้ร่างหนังสือเล่มนี้จะบอกวิธีหลายๆวิธี แต่ทั้งนี้นะคะ ก็ต้องดูร่างกายเรา อย่างสมมุติถ้าเราเป็นคนเบาๆสบายๆอยู่แล้ว จะให้เราไปฝึกพาราซิมพาเทติกตลอด มันก็จะทำให้ยิ่งแบบไปกันใหญ่ หรือว่าคนที่เป็นซึมเศร้าก็จะไม่เชียร์เลยที่จะแบบพาราซิมไปเรื่อยๆ หรือถ้าเป็นคนเครียดตลอดเวลาแล้วจะมาให้แบบโอ้โหทำกิจกรรมที่มันเครียดหรือว่าเยอะอีกเนี่ย มันก็จะยิ่งยาก นี่เขาก็บอกได้แล้วค่ะว่าคนที่มีโอกาสที่จะทำให้ระบบร่างกายเนี่ยมันไม่เสถียรเนี่ยมันมีปัจจัยมาหลายได้หลายๆอย่าง เช่นความเครียดนะคะ การขาดวินัยในการใช้ชีวิต เช่น กินไม่เป็นเวลา ตื่นไม่เป็นเวลา ทำอะไรไม่เป็นเวลา การไม่นอนไม่หลับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติมันไม่เสถียร แล้วก็การกินเหล้า อันนี้ก็ก็หลายหลายอย่างก็จะบอกเหมือนกันนะคะ สูบบุหรี่ อันเนี้ยเป็นปัจจัยหลักๆส่วนหนึ่งที่ทำให้เราระบบประสาทอัตโนมัติในร่างกายเราไม่เสถียรนั่นเอง แต่ด้วยความที่หนังสือเล่มนี้ดีมากเลยค่ะ ก็จะมาช่วยมาช่วยเราว่า เออ เวลาเราแบบมีความเครียด เราควรจะทำกิจกรรมอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายความเครียดลงได้บ้าง นี่พูดถึงในกรณีที่เราอยู่ในซิมพาเทติกมากเกินไป เขาบอกอย่างระบบซิมพาเทติกเนี่ยจะทำงานเยอะในตอนกลางวันค่ะ ส่วนพาราซิมพาเทติกก็จะเป็นช่วงที่เรานอนผ่อนคลายสบายๆ จริงๆกิจกรรมที่ทำให้เราเข้าสู่พาราซิมพาเทติกมีเยอะมากนะคะ อย่างเช่นฟังเพลง ร้องเพลงที่แบบไม่ต้องตรากตรำก็ช่วยได้ การทำโยคะ การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ การทำงานบ้าน อันนี้ก็เป็นพาราซิมพาเทติกได้เหมือนกัน แต่ในจากในหนังสือเล่มนี้เขาจะบอกเลยว่ามันมีหลายวิธีการมากๆที่จะทำให้เราเข้าสู่พาราซิมพาเทติก เช่น ง่ายที่สุดเลยเขาบอกว่านิ้วโป้ง โป้ง เขาบอกให้ฝึกที่จะคลายนิ้วโป้ง อย่างบางทีแล้วถ้าเราสังเกตว่าเวลาเราเครียดๆอ่ะ มือเราจะเกร็ง นึกออกไหมคะ มันจะเกร็งไปหมดเลยอ่ะ การเกร็งนี่ก็เป็นส่วนของซิมพาเทติกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกที่จะคลายโดยคลายหัวนิ้วโป้ง อาจจะหมุนหรือไม่หมุนก็ได้ อย่างจับตะเกียบก็ฝึกให้มันคลายลงคลายลงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เข้าสู่พาราซิมพาเทติก หรือแม้แต่อย่างนั่งง่ายๆ ตอนเช้าก็ไปแบบรับรุ่งอรุณเงยหน้ามองท้องฟ้าไม่ต้องแหงนมากนะคะ แค่แหงนนิดหน่อย สูดลมหายใจลึกๆและยาวๆ เขาบอกถ้าจะดีเนี่ยควรจะสูดลมหายใจเข้าเนี่ย หนึ่งส่วนและหายใจออกสองส่วน อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น อัตราส่วนที่กำลังดีเลย การยิ้มค่ะ ยิ้มก็มีส่วนช่วยมากๆ เขาบอกว่ายิ้มจริงหรือยิ้มหลอกอ่ะก็ช่วยเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเหมือนมีความผ่อนคลายมากขึ้น การสมมติเราคิดอะไรไม่ออก การออกไปเดิน เดินอะไรบางอย่างมันก็จะช่วยเราด้วยเหมือนกัน หรือแม้แต่การดื่มน้ำ โอ้โห นี่ง่ายมาก เขาบอกว่าจริงๆเราควรจะดื่มประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะ ต่อวัน ทีนี้ไม่จำเป็นต้องกระดึบกระดึบกระดึบแบบหมดลิตรหมดสองลิตรนะคะ ก็คือจิบจิบ เวลาเราเครียดเราทำอะไรกิจกรรมอะไรที่แบบเอ้ยเราเรารู้สึกว่าเรา ตึงเครียดแล้วอะอย่างเช่นทำงานเล่น Facebook อะไรก็ตาม เราก็เดินไปอาจิบน้ำสักหน่อยหนึ่งนะคะ มันจะช่วยเกี่ยวกับระบบลำไส้ด้วยเนี่ยความแปรปรวนหลายอย่างเนี่ยมันมันพูดถึงแปรปรวนเรื่องลำไส้ด้วยนะ เช่นบางทีก็อาจจะท้องผูก แต่บางครั้งก็ท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอสมมติอ่าเราเริ่มมันมีการแบบจิบน้ำ มีการเดินออกกำลังกาย มีการผ่อนคลายนิ้วโป้ง มีการฝึกสูดลมหายใจ มีการอย่างเขาพูดถึงเรื่องการทานอาหารด้วยนะ ว่าควรจะทานอาหารแบบเอ่อถ้าเป็นภาคเย็นเนี่ย ก็คือควรจะทานแล้วต้องมีเวลาอีกสามชั่วโมงเพื่อให้แบบย่อยเพื่อให้ผ่อนก่อนที่จะไปนอน บางทีเราไปทานปุ๊บนอนปั๊บเนี่ยก็มีส่วนที่มันทำให้แบบร่างกายมันไม่สมดุลมันอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ยค่ะ มันก็มีตรงเนี้ยก็เป็นปัจจัยหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มันไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรมากมายเลย แค่อยู่กับลมหายใจที่ช้าลง เขาบอกอีกอย่างนึงก็คือการทำอะไรที่ช้า การทำอะไรที่ช้าเนี่ยมันเป็นส่วนที่ทำให้เราเข้าไปเป็นพาราซิมพาเทติกนะคะ ก็อย่างสมมติพูดให้ช้าลง การเคี้ยวให้ช้าก็ช่วยค่ะ บางทีการเคี้ยวเร็วๆๆเนี่ย ร่างกายมันอิ่มแล้วอะแต่มันเหมือนเรายังไม่รับรู้ถึงความอิ่มอะเราก็กินเข้าไปอีกกินจนมันเกินความต้องการของร่างกายไป อันนี้มันก็จะไม่สมดุลอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น กินให้ช้า พูดให้ช้า เขาบอกอย่างอย่างเวลาสมมติ เอ่อถ้าเปรียบเทียบคนสองคนระหว่างพิธีกรที่พูดเร็วกับพิธีกรที่ช้าๆเนี่ย คนจะฟังอันไหนได้ดีกว่า เพราะบางทีถ้าพูดเร็วๆเนี่ย ฟังไม่ทันน่ะ คือบางทีอาจจะฟังจับได้แต่คำแต่ยังไม่ได้ตีความแปลความเลยอะไปแล้วเงี้ย เออ มันก็อาจจะจำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าพูดช้าๆมันก็จะช่วย เพราะฉะนั้น ฝึกก็ต้องฝึกค่ะ เป็นคนพูดเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็ต้องมาฝึกที่จะพูดช้าลงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ดื่มน้ำวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง สมมุติว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกตึงเครียด อารมณ์มันรู้สึกสวิง แบบไม่โอเค ก็สูดลมหายใจเงยหน้า ฝึกที่จะยิ้ม ฝึกที่จะช้าลง ดื่มน้ำ หรือแม้แต่การแช่น้ำร้อน แช่น้ำร้อนนี่ก็ช่วยค่ะ ช่วยผ่อน เขาบอกว่าดีกว่าฝักบัวนะ แต่สำหรับบ้านเราก็ยังไม่แบบไม่ได้มีอ่างอาบน้ำร้อนทุกหลังใช่ไหมคะ แต่ถ้าสำหรับบ้านที่มีเนี่ย การแช่น้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยผ่อนคลายลงได้เยอะเลยนะคะ วันนี้ก็มานำเสนอเรื่องเนี่ยค่ะ ฟื้นฟูระบบประสาทอัตโนมัติ หวังว่า กลับไปเราจะปรับสมดุลให้เมื่อเรารู้สึกว่าหัวใจเราเต้นตึกตักเร็วเกินไปแล้ว หรือลมหายใจเรามันถี่กระชั้นสั้นเกินไปแล้ว อารมณ์เราเลือดขึ้นหน้ามาแล้ว ก็ให้เราตระหนักรู้ในทันทีว่าเฮ้ยเราควรจะกลับมาดูแลร่างกายของเรานะ ก่อนที่ ความดันมันจะสูงจนเราอาจจะปี๊ดแล้วแบบว่า อ่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรากลับมาที่บอกค่ะ อ่ะถ้าสมมติว่าสูดลมหายใจมันยังไม่ทันใจเลยอ่ะเดินออกไปจากสถานการณ์ตรงนี้ก่อนอ่ะดื่มน้ำสักหน่อยจิบจิบจิบสักนิดสูดลมหายใจสักนิดยิ้มให้กับตัวเองสักหน่อยดูแลลมหายใจดูแลรอยยิ้มดูแลเงยหน้ามองฟ้าเปลี่ยนจากสังคมก้มหน้าเป็นเงยหน้ามองฟ้าใช่ไหมคะยิ้มมองหน้าคู่อริแล้วรู้สึกมันเครียดเราก็หันไปมองอะไรอย่างอื่นเบี่ยงเบนสายตาไปที่อื่นหรือว่านึกถึงเรื่องดีๆในชีวิตฝึกที่จะขอบคุณอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เขาพูดถึงนะคะขอบคุณสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลงได้นะคะก็วันนี้ฝากเรื่องระบบ ฟื้นฟูระบบประสาทอัตโนมัติที่สำคัญด้วยตนเอง แล้วเราก็ จะมาพบกันอีกนะคะลองทายซิว่าจะพบกันในปีนี้หรือในปีหน้า <laughs> แต่ยังไงนะคะถ้า สนใจหรือชอบที่แกเอามาเล่าก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึง ฝากกดแชร์ให้เพื่อนนิดนึงฝากกดติดตามให้นิดนึงนะคะชื่อใน Facebook หรือว่าชื่อใน YouTube จะใช้ชื่อเดียวกันคือ sirinun jen เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ถ้าสนใจหนังสืออาจจะติดต่อไปที่เพจห้องนั่งเล่นสบายๆต้องมีหนังสือที่ใช่สำหรับเราในช่วงเวลาหนึ่ง สวัสดีค่ะ